กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับอาจารย์สาธิตเชียงทองหัวหน้าสาขา Visual Effects คณะ Digital Art นะครับมหาวิทยาลัยรังสิต ในหัวข้อของ nDynamics นะฮะเราจะ create nCloth หรือผ้านะฮะใน tutorial นี้อาจารย์จะลอง create ธงนะฮะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ไปที่ nMesh นะฮะ create nCloth เลยปั๊บเสร็จเรียบร้อย นะฮะ ต้นเสาอาจารย์อาจจะ create เป็น passive collide นะฮะ เพื่อให้ collide หรือชนกันได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาอาจารย์เลือก vertex นะฮะเลือก vertex เสร็จเรียบร้อยอาจารย์เลือกก็คลิก vertex อีกอันหนึ่งเหมือนกัน สมมุติว่าจุดนี้ละกันมี 2 จุด ไปที่ constraint นะฮะเลือก component to component อันนี้คือจะเป็นเหมือนสายสปริงในการยึดไม่ให้ผ้าปลิวนะฮะ ต่อมานะฮะสมมติอันนี้ อาจารย์จะเลื่อนลงมาให้ใกล้ๆกันนะครับเสร็จเรียบร้อยเลือก point vertex นะฮะกด shift เลือกอีก point 1 2 point นะครับ เลือก component to component ทีนี้เดี๋ยวเราลอง play ดู ก็ปรับค่า attribute นะฮะใน nucleus เราสามารถปรับ gravity ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ gravity x y นะฮะ y -1 แสดงว่า gravity ดึงลงมานะฮะ wind speed อันนี้เราปรับได้นะครับ เรา play แล้วเราสามารถปรับ wind speed ได้นะฮะ ไม่มีลมเลยหรือว่าลมแรงมาก 50 นะ ลมแรงมาก อันนี้เราก็ปรับได้นะครับ ต่อมาเราปรับ wind noise ได้นะฮะ noise ปรับให้มีคลื่นมากๆในตัวของแต่ละ wind ในแต่ละลมแต่ละครั้งที่พัดมา อันนี้เราก็ทำได้นะครับ direction เราสามารถปรับเปลี่ยนแกนได้เมื่อกี้ y ลมมันจะพัดลงมานะฮะตอนนี้ลมจะพัดขึ้นไปข้างบนนะในแกน y นะฮะ เราก็สามารถทำได้ หรือ x สมมติเราปรับ x 1 y เท่ากับ 1 แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันจะวิ่งมาทาง x ด้วยนะฮะ แล้วก็วิ่งมาทาง y ด้วยนะสังเกตดู สมมุติว่า x -1 นะฮะ x -1 ลมจะเปลี่ยน direction เป็นค่าลบแทนนะฮะ เราสังเกตว่าเดี๋ยวกลับไปนะฮะจุดเริ่มต้นนะเราจะเห็นว่า เดี๋ยวเรามาเช็คค่า x นะฮะ ตอนนี้ x สมมติว่า x -1 นะ x ไปทางขวาใช่ไหมฮะ -1 ควรจะวิ่งมาทางซ้าย ตอนนี้ลมจะเปลี่ยนทิศละมาทางซ้ายแทน นะฮะ แต่ก็ยังพัดในแกน y ขึ้นด้วยนะฮะ สังเกตไหมฮะ พัดในแกน y ด้วย แล้วก็พยายามที่จะวิ่งกลับไปในแกน x ด้วยทางซ้าย นะครับ เป็นต้น มาเราจะทำให้ผ้าฉีกขาดนะฮะ โดยการเราเลือก Paint Selection Tool นะครับ เสร็จเรียบร้อยเลือก Vertex นะฮะ เราจะ Paint อะไรก็ได้นะฮะ เล็กใหญ่นะครับ ผ้าผมฉีกขาด นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปที่นะฮะ nDynamics นะครับ Tearable Surface นะครับ เดี๋ยวเราลอง play ดู นะถ้าเราลมแรงไม่พอก็ผ้าก็อาจจะฉีกขาด นะไม่มากพอประมาณนะเรามาปรับ glue strength นะฮะ สมมติว่าตอนนี้มัน.1นะฮะเราปรับเป็น0เลยนะครับ เดี๋ยวลอง play ดูว่าไอ้ที่เรา paint ไว้จะเป็นยังไงนะครับ นะทีนี้ปลิวขาดว่อนเลยนะฮะเราสามารถปรับนะ glue strength ได้นะครับ สมมุติว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกเราลอง paint หลากหลายสไตล์นะฮะ สมมติว่าอาจารย์ paint อีกชุดหนึ่งนะเยอะเลยนะฮะ เยอะเลยเนี่ย เดี๋ยว Tearable นะครับ เสร็จเรียบร้อยอาจารย์ปรับ glue strength เป็น 1 นะฮะ ไอ้โทษทีเป็น 0 นะครับ แล้วเดี๋ยวปรับ ชุดแรกนะฮะน้อยหน่อย glue strength .1นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราลอง play ดู นะฮะ เราจะเห็นแล้วว่าชุดที่ปรับ glue strength เป็น 0 เนี่ยจะแตกกระจาย แต่ว่าไอ้ชุดที่เราปรับเป็น.1ก็ยังยึดอยู่ด้วยกันได้นะฮะยึดอยู่ด้วยกันได้ เป็นต้นนะครับ ทำอย่างอื่นดูนะฮะ สมมติว่าอาจารย์ปรับ glue strength เป็น 1 นะฮะ เพื่อจะให้มันยึดอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ ปรับกลับไป glue strength เป็น 1 นะครับ ปรับกลับไป นี่เราลอง play ดู นะเราจะพบว่าอะไร เพราะว่ามันยังยึดกันอยู่ได้ แข็งแรงนะฮะ แข็งแรง ทีนี้สมมติว่าอาจารย์ play ผ้าของเรานะฮะปลิวสวยงามเลย สมมติตอนนี้กำลังสวยงามเลย แล้วอาจารย์ชอบอารมณ์แบบนี้ของผ้านะฮะ ง่ายมากนะฮะ เราก็เลือก ผ้าของเรา Ctrl D นะฮะ Duplicate ออกมาเลย นะครับ เก็บไว้ อันนี้คือ Object ละนะ เราจะเห็นว่าผ้าของเราเนี่ย เมื่อ เราปรับนะฮะ กลับไปตอนจุดเริ่มต้นใน keyframe ที่ 1 นะฮะปรากฏว่าผ้าที่เรา duplicate มาตอนนี้กลายเป็น Object ไปแล้วนะฮะ สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้นะนำไป modify ต่อก็ได้นะครับ เป็นต้น หวังว่า tutorial เล็กๆ น้อยๆ ชิ้นนี้น่าจะช่วยทำให้เราเสริมสร้างการทำงานของเราได้ดีขึ้นนะครับ พบกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาในเรื่องของ Lighting นะฮะ จัดแสงแยกระหว่าง Diffuse กับ Specular วันนี้ไปนอนละครับ ไม่ไหวแล้วครับ สวัสดีครับ